อยู่นะตกปลาเร็ว อยู่นะ ตกสิลูก ตกหอยตกหอย อยู่นะตกปลาเร็วๆตกเร็วตกเร็ว นี่มันเป็นตัวแม่เหล็กนี่ไงเย้ อยู่นะได้ปลาแล้วเย้ เย้ ตกต่อเร็ว เย้อยู่นะได้หอยแล้วเย้ <laughs> อยู่นะตกหอยได้แล้วไปตกตัวอื่นต่อสิลูก เย้ได้กุ้ง lobster แล้ว เย้ได้ปลาแล้ว <laughs> หมานมากเลย ปลาหมึกปลาหมึก เย้ได้ปลาหมึกแล้วอ่ะเออ อันนี้คืออะไรหอยปะ หอยหอยหอยตกหอยสิ ตกหอยตกหอย เย้ได้หอยมาแล้ว ปูปูอยากกินปูอยู่พอดี ตื้อดิตื้อดิตกปู เฮ้ยปูตกยากอ่ะอ่ะ อ่ะ โอเค ได้ปูมาแล้วเย้ เย้แม่ได้เยอะเลยเห็นไหมวันนี้ อันนี้ออกสิหมานมากเลยนะเนี่ยอีตัว คันเบ็ดคิตตี้เนี่ย เอาละวะไม่เอาคืนสู่ทะเล ลงสู่ทะเล อ่ะอยากเล่นไหมลองเล่นดูคิตตี้ ตัวตกปลา วางอันนี้ก่อนเออเออวางอันนี้ก่อน นี่นี่นี่เห็นไหมตกตก เอ๊ยูนาได้แล้วยูนาได้หอยแล้ว